ร้านอยู่ไหนอะหายไปเลยเหรอ
เฮ้ยมึงเอาตำรวจได้ป่ะโอ้ยเยอะไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ตำรวจหน้าบ้านเยอะตำรวจหน้าบ้านเยอะ
บ้านเติมน้ำมันได้ปะ
เยอะแค่ไหนก่อน
ประมาณ 5-6 พันพอลำนึงตลอลำนึง
ดูดยาดูดยาดูดยา
ได้มัน 4-5 พันเลย
บ้านบ้านจิโร่
ไป
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยเว้นช่วยเว้น
ตรงมากะเพราตรงมากะเพราสเตเดียมพี่
โอ้เผาเยอะมาบ้านเลยตำรวจมันเอาแน่
มารวมบ้านรวมบ้านก่อนเอาเคส15 นาที15 นาทีเลยแล้ว
เลยตัดยางเลย
บ้านตอนนี้คันหนึ่งนะนั่นแหละ
ไปขายไม่ได้อยู่ไปไม่ได้
ตามได้เล่นได้เล่นได้แยกไปบ้านแยกบ้านแยกออกบ้านแยกออกพวกศพอ่ะแยกมันจะบุกบ้าน
ไล่ยิงเพื่อนอย่าเดี๋ยวผมจะแยกบ้านหน่อยบ้านอ่ะแอบข้างหน่อย
เพื่อน
ลงรถนะผมซ่อม
หน้าเกมเส้นบ้านอีกแล้วนะ
กูกินยากันกูกินยา
เกมหน้าบ้านอีกแล้วนะพี่หน้าเกมหน้าบ้านอีกแล้ว
บ้านด่านหลวดเยอะเพื่อนโดน
มาทันปะ
เกมหน้าบ้านอีกแล้วนะ
ดึงกลับมาไม่ทันเหรอ
ตำรวจรถบัส
ตำรวจมันแค่13 คนนะเว้ยพี่ตั้งสติกันหน่อย
ไม่ได้อยากรู้ว่าเพื่อนเราหายไปไหนหมดฮัลโหลมันไม่
อยู่หน้าบ้านตอนเนี้ย
หน้าบ้านหน้าบ้านอยู่
ยังน้อยอ่ะยังน้อยอยู่นะตอนเนี้ย
เฮ้ยมีตอรอเหิน
เลขสองเลขสองหอยไปเลขสอง
กูไปแล้ว
ร้านอยู่ไหนอะหายไปเลยเหรอ
เฮ้ยมึงเอาตำรวจได้ป่ะโอ้ยเยอะไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้เอาไม่ได้ตำรวจหน้าบ้านเยอะตำรวจหน้าบ้านเยอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซิร์ฟเยอะเกินเดี๋ยวเซิร์ฟ
กระจายออกก็ได้นะตอนเนี้ย
กระจาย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 แยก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 กระจายแยก
แยกออกไปเลย
เดี๋ยวรอตบมันใหม่เดี๋ยวรอตบมันใหม่รอตบมันใหม่ไอ้เซิร์ฟรอตบมันใหม่
รอไปเอาศพไอ้เหี้ยนั่นใหม่อ่ะ
แล้วคอนเดนโซ่สีดำเห็นป่ะ
เลยเอาเลยต้องเอาต่อเคสให้เพื่อน
สองอย่างแล้วปั๊มออกมา
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
บ้านเลย
ดึงตำรวจไว้กับเราก็ได้ดึงตำรวจไว้กับเราก็ได้เนี่ยเอาเคส
ไม่เป็นไร
เซิร์ฟเข็มขัดเว้ยเซิร์ฟเซิร์ฟเข็มขัดให้ชินหน่อย
เหินขึ้นโอเวอร์นะ พันหนึ่ง
ตลอมาเว้ย
ไอ้แบงค์ตำรวจขึ้นโอเวอร์ไอ้ติ๊กต็อกนะ
ตอบเท่าดีครับคุณผิด
3 3 4 ไม่เกินเนี้ย
3 3 3 4นี่แหละ
ชนกูทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
พวกเรารวมหน่อยพวกเรารวมหน่อย
ทำอะไรอ่ะรวมมาดิ
ให้เล่นที่ไหนอ่ะ
ไอ้ผู้มันตัวหลุดสอง
แถวบ้านครับแถวบ้าน
สเตเดียมนะ
ตำรวจ
พูดใหม่อะไรนะตำรวจอะไรนะพูดใหม่
ตลอไล่ผมแถวหลังบ้านเนี่ย
มันมีตัววิ่งไม่มีรถแต่อยู่ตรงแถว
เฮ้ยพวกมันฟื้นเยอะนะพวกมันฟื้นเยอะนะเราไม่ได้เคสเพิ่มกันเลยนะเว้ย
เอ้ยส่งโลมาหน่อยแถวงานธนาคารล่างอ่ะ
อุ้มอยู่จะไปอยู่ได้ไงล่ะ
เราย้ำ
มีบ้านไม่บ้านครับ
เปิดวงอยู่
ยัง เอาเราไปย้ำมันได้ป่ะสเตเดียม
ชนผมด้วย
หน้าตึกแดงหน้าตึกแดงหน้าตึกแดงเข้าตึกรูตึกแดงอ่ะ
ขึ้นตึก
เหินตรงเหินไปไอไฮเวย์กลางอ่ะ อยู่ในอุโมงค์ ออก
ใครที่เกมอ่ะมาบ้านนี้ใครที่เกมอ่ะมาบ้านเลยรอเล่นกับตำรวจเพื่อนดิ บ้านโล่งจัด
เฮ้ยสรุปไม่มีใครมาไล่กับกูเหรอไอเคสสองเคสตะกี้เนี่ย
ผมตามอยู่
ตะกี้นี่กูพูดมึงไม่มาเหรอ
ไอคนที่ไม่ได้อุ้มอ่ะพยายามอย่าทำตัวว่างเว้ยมึงต้องช่วยเพื่อน มันต้องช่วย
ตอนนี้ฟังพี่ก่อนตอนนี้มันเหลือแค่12 นาทีมันจะเอ่อแล้ว การเคสที่เหลืออยู่ก็ได้ นะ
บ้านนี้ได้ไหมบ้านนี้
มาเลี้ยงเพื่อนก่อนแล้วให้มันเอ่อ20 เคสก็ยังเอาซ้ำต่อได้ไม่งั้นมันจะไม่ได้เลยตอนนี้
เอ้ยคนที่เนี้ยมันน้อยมากเลยเรียกรวมบ้านต้องนานแล้วนะเพื่อนจริงๆเราควร
มาบ้านไม่ต้องทำอะไรแล้วมาบ้าน
พอไล่อยู่นะเส้น
เคสที่เหลืออยู่พอแล้วเนี่ย
เล่นแถวบ้าน
แล้ว
บ้าน
แล้วเล่นแถวบ้านได้แล้ว
มาเลยมาเลยคนเราเริ่มเยอะแล้ว
พี่ใครอยู่บ้านช่วยปวดตำรวจแถวเหินติ๊กต็อกได้ไหม
เข้าบ้าน
ได้เดี๋ยวเปิดที่ไปมาให้
ไปแบบ2-3 คันพอนะโดน
เข้าได้ไหมช่วยปวดหน่อยเลย
เฟซที่ไหน
เทล่าขาวคลองหลังสอนอนะ
น้ำมันนะกลับบ้านไปเติมน้ำมัน
จดเวลาเป๊ะๆป่ะมีใครจดเวลาเป๊ะๆไหม
3 3 3 3
3 3อ่ะเนี่ยเหลือแค่15 นาทีเนี่ยโฟกัส
เดี๋ยวกูตามให้เดี๋ยวกูตามให้กูลุกแล้วกูลุกแล้วเรียนเดี๋ยวพี่ตามให้
มานะเพื่อนมา
โอ้ยเฮียเอ้ย
ห่อให้ห่อให้ห่อให้
พี่หอมไปเลย
มึงห่อศพมึงห่อศพห่อศพไอ้ก้อนเคสเคลียร์แล้วได้2 เคส
ยุ่งไหม อะไรให้
ทางไปเลเวลล่า อีโวตามกูนะอีโวตามกู กู มันน่าจะมาตามเคสกูบอกเลย กูเจอไอ้เคสนะ แถวผับ พอสเอ้ยไม่ใช่ใช่พอสปะวะ เออกูรู้แหละ กลิ่นกูมันหอมเนาะ กูไม่ได้เติมน้ำมันด้วยเป็นไง